สมัยพุทธกาล มีเศรษฐีคนหนึ่ง รวยมากนะ แต่ว่า อยู่แบบนะตนีทีเหนียว ข้าวก็กินแบบ จำกัดจำเคียกินข้าวปลายหัก เสื้อผ้านี่ก็ปุปะแล้วปุปะอีกนะ แล้วก็ไม่ค่อยจะ เผื่อแผ่บริจาคให้ทาน หรือว่า ช่วยใช้เงินนั้นเพื่อการเลี้ยงดูลูกหลานให้มีความสุข พอตาย ก็ไม่มีทายาทนะ ทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ตกเป็นของหลวง นะสมัยก่อนเนี่ย มันมีธรรมเนียมแบบนี้นะ ว่าถ้า มี ทรัพย์สมบัติมากมายแล้ว ไม่มีผู้รับมรดก พอเจ้าของทรัพย์นั้นตายไปนะ สมบัติก็ตกเป็นของหลวงไป อันนี้ก็ เป็นเหตุผลนะที่พ่อแม่ของพระสุทินเนี่ย มาขอร้องให้พระสุทินเนี่ยสึก นะเพราะว่า ถ้าไม่สึกแล้ว ก็จะไม่มี คนรับมรดกนะ พอพระสุทินก็มาบวชตั้งแต่ยังหนุ่ม ทายาทก็ไม่มี พ่อแม่ก็เลยบอกให้พระสุทินสึกมามีมาแต่งงาน พระสุทินก็ไม่ยอม เพราะว่าตั้งใจบวชอย่างมาก กว่าจะบวชได้นี่ก็ต้องอดอาหารนะ ประท้วงพ่อแม่นะจนกระทั่งพ่อแม่ยอมให้บวช อันนี้พอพระสุทินไม่สึกจะทำยังไงแม่ก็บอกว่า ถ้าไม่สึกแล้วเกิดแม่ตายไป พ่อตายสมบัติก็ต้องตกเป็นของหลวง ถ้าพระสุทินไม่สึกก็หาทายาทให้แม่ก็แล้วกัน พระสุทินก็ อยากจะอยู่ในผ้าเหลืองนานๆก็เลยยอม ไม่สึกก็ไม่สึกนะ ไม่สึกก็ได้แม่บอกแต่ว่าให้หาทายาทมาให้แม่พระสุทินก็เลยยอม ยอมเสพกามนะ ก็ เพราะว่าตั้งใจ นะที่จะ รักษาชีวิตพระเอาไว้ แต่ปรากฏว่าการเสพกามนั้นก็ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่ามัน มันผิด สมัยนั้นยังไม่มี การกำหนดเป็นสิกขาบทว่าการเสพเมถุนเป็นปาราชิกนะ แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันว่านักบวชนี่ก็ จะต้องละเว้นจากการเสพเมถุน พอเรื่องนี้ไปทราบถึง พระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าก็เลยตำหนิ ต่อว่า แล้วก็เลยเป็นที่มาของปฐมปาราชิกนะเป็นที่มาของการบัญญัติสิกขาบท ข้อแรกว่าการเสพเมถุนเป็นปาราชิก นะ สำหรับภิกษุ อันนี้ก็เรียกว่าทำไปด้วย ที่เราเป็นความผิดพลาดโดยสุจริตก็ได้นะของพระสุทิน ก็คืออยากจะอยู่ในผ้าเหลือง แต่ว่าทนการลบล้าของ พ่อแม่ไม่ได้ ก็พบกันครึ่งทางนะก็คือเป็นยังอยู่ยังเป็นพระอยู่แต่ว่า ผลิตลูกให้แม่ ผลิตหลานให้พ่อแม่จะได้ เป็นผู้รับมรดก หาไม่ หลวงก็ต้องยึดทรัพย์ไปนะด้วยความเสียดาย อันนี้ก็ เป็นความไม่รู้นะของพระสุทินแต่ว่า แม้จะเป็นความผิดพลาดโดยสุจริตนะแต่ว่า ก็ เป็นเหตุการณ์สำคัญนะที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของคณะสงฆ์นะ เพราะเป็น ที่มาของปฐมปาราชิก แต่ก็น่าสนใจตรงที่ว่า ทั้งเมียของพระสุทินนะ และลูกเนี่ย ภายหลังทั้งสองคนก็ได้เป็นพระอรหันต์นะ เป็นพระอรหันต์ เมียก็เป็นภิกษุณี มาบวชเป็นภิกษุณีก็ได้เป็นพระอรหันต์ลูกก็มาบวชก็เป็นพระอรหันต์ ในแง่นี้ก็เรียกว่าพระสุทินก็ได้ทำคุณประโยชน์นะ ให้ความผิดพลาดของพระสุทินด้วยความไม่รู้นี่ก็มีประโยชน์ ต่อพระศาสนาทำให้มี พระอรหันต์เกิดขึ้นสองคน อันนี้ก็เป็นเบื้องหลัง แต่ประเด็นที่จะพูดในเช้านี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องพระสุทินโดยตรงนะ เพียงแต่ยกตัวอย่างว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย มันมีธรรมเนียมนะว่า ถ้า มีทรัพย์แล้ว ตายเนี่ยไม่มีทายาท ทรัพย์นั้นก็ตกเป็นของหลวง เศรษฐีคนนี้ก็เหมือนกันนะพอตายทรัพย์สมบัติก็ถูกยึดเป็นของหลวง ก็เป็นข่าวนะข่าวใหญ่ใน เมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าเมื่อได้ทราบข่าวนี้ก็ได้พูดถึงเศรษฐีคนนี้ว่าเป็นโมฆบุรุษนะ เป็นคน เป็นคนโง่นะ เพราะว่า ไม่รู้จักใช้ทรัพย์ให้เกิดประโยชน์ เมื่อมีทรัพย์แล้วเนี่ยก็ต้องใช้ทรัพย์ให้เกิดประโยชน์เช่นเลี้ยงตัวให้มีความสุข ไม่ใช่อยู่อย่างอดๆอยากๆเลี้ยงตัวให้มีความสุขแล้วไม่พอก็ต้อง เลี้ยงลูกหลานให้มีความสุขด้วย แล้วก็รู้จักเอาทรัพย์นั้นมา เผื่อแผ่ให้ผู้อื่นให้เกิดประโยชน์เช่นเลี้ยงสมณชีพราหมณ์บำรุง สมณชีพราหมณ์ หรือว่าช่วยเหลือส่วนรวม อันนี้จึงจะเรียกว่าเป็นการใช้ทรัพย์อย่างผู้มีปัญญา นะ มีแล้วไม่ใช้มีแล้วอดออมแบบกระเบียดกระเสียนเนี่ยอดออมนี่ดีนะแต่ว่าพอ ถ้าถึงขั้นตนีทีเหนียวนี่ถือว่า เป็นคนที่ไม่ฉลาดในการใช้ทรัพย์นะก็จัดว่าเป็น คนโง่อย่างหนึ่ง พุทธศาสนานี่ นะไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการมี ทรัพย์สินเงินทองมากมายนะ ทรัพย์สินเงินทองมีมากมายก็ดี มีแต่มีแล้วก็ต้องใช้ให้ ให้เกิดความสุข ความสุขจากการใช้ทรัพย์ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้านะ สนับสนุนนะ มีทรัพย์แล้วก็ต้องใช้ให้มีความสุขนะ แต่ ก็ต้องระวังนะว่า อย่าไปยึดติดในทรัพย์นั้น นะ ถ้ายึดติดในทรัพย์นี่อันนี้เป็นอันตรายละ เพราะว่า ทรัพย์มันก็จะกลายเป็นตัวขัดขวางความเจริญงอกงามในชีวิต มันมีธรรมะหมวดหนึ่งนะพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องของการมีอายุยืนยาวเรื่องอายุวัฒนธรรม อายุวัฒนะนะแล้วก็ธรรมะเกี่ยวกับอายุวัฒนะ นะก็มี สองในห้าข้อคือว่าเนี่ยให้ รู้จักทำตนให้มีความสุขสบาย นะ พุทธศาสนาไม่ได้ สอนให้ทรมานตนหรือว่าทำตนให้ลำบากนะ ต้องรู้จักทำตนให้สบาย มันจะช่วยทำให้มีอายุยืนยาว แต่ต้องมีข้อที่สองกำกับนะคือว่า ให้รู้จักประมาณในความสบาย คือถ้าสบายมากเกินไปก็ไม่ดีนะ พระพุทธเจ้าพูดมา สองพันหกร้อย ปีแล้วเนี่ย มันก็ยังใช้ได้ทุกวันนี้นะเพราะทุกวันนี้เนี่ย ที่คนอายุสั้นตายเร็วเนี่ยก็เพราะว่า มันสบายมากไป นะ เอาแต่กิน กินเสร็จก็นั่งนั่งนอนนอน นะ งานการก็นั่งงานการก็นั่งนะ ไม่ได้ออกไปไร่นาหรือว่าใช้แรงเหมือนสมัยก่อน ทั้งวันนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย นั่งอยู่หน้าจอจะเป็นจอโทรทัศน์จอคอมพิวเตอร์หรือจอโทรศัพท์ก็แล้วแต่ นะ เสร็จแล้วเป็นยังไง ก็เกิดโรคอ้วนนะไขมันในเส้นเลือด เพียบ ทำให้เป็นโรคหัวใจบ้างโรคหลอดเลือดสมอง พอหัวใจ พอเส้นเลือดอุดตันก็หัวใจวายบ้าง หรือว่าเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์บ้างนะ มะเร็งก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้เรียกว่า ตายเร็วเพราะ สบายมากไปไม่รู้จักประมาณในความสบาย นะ สบายแล้วก็ต้องออกกำลังกายนะต้องอทำโน่นทำนี่ แล้วก็ ต้องไป ไม่ให้ บริโภคนะมากมายเกินไป ไอ้เรื่องทรัพย์ก็เหมือนกันนะทรัพย์นี่มีประโยชน์นะแต่ว่าก็อย่าไป อย่าไปติดในทรัพย์ นะ ต้องถือว่าทรัพย์นี่เป็นเพียงแค่อุปกรณ์ ที่จะช่วยทำให้ เกิดความสุข แล้วก็ใช้ทรัพย์นั้นเพื่อทำให้ผู้อื่นมีความสุข สุขแล้วยังไม่พอนะสุขก็ต้อง เอาความสุขนั้นมาใช้ในการพัฒนาจิตให้เจริญงอกงาม เช่นการทำสมาธิ สุขในพุทธศาสนาเนี่ยโดยเฉพาะสุขจากการใช้ทรัพย์เนี่ยนะมันเพื่อเอาจะได้ มีมีเรี่ยวแรงนะ มีสิ่งอำนวยให้ไปทำประโยชน์ จะเป็นประโยชน์ตนก็ดีประโยชน์ท่านก็ดี ถ้าสุขแล้วนั่งเฉยๆนี่อันนี้เรียกว่าอันตราย สุขนั้นเนี่ย รวมทั้งสุขที่เกิดจากทรัพย์เนี่ยก็ต้องเป็นไปเพื่อธรรมะ มันไม่ใช่จุดหมาย สูงสุดแต่เป็นแค่ ปัจจัยที่จะนำไปสู่ธรรมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ต้องเลือกระหว่างทรัพย์กับธรรมะเนี่ย ผู้มีปัญญาหรือบัณฑิตเนี่ยหรือชาวพุทธก็จะเลือกธรรมะ ถ้าต้องเลือกนะระหว่างทรัพย์กับธรรมะเนี่ย ก็จะเลือกธรรมะนะ แม้จะต้องเสียทรัพย์ไปก็ไม่อาลัย ในสมัยพุทธกาลก็มี เศรษฐินีคนหนึ่งนะชื่อนางกาติยานี ก็รวยมาก วันหนึ่งได้ข่าวว่ามี พระอรหันต์ท่านหนึ่งนะชื่อพระโสนะ กลับมาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมโยมแม่ โยมแม่ก็เลยจัดให้มีการแสดงธรรมในตอนค่ำคืน นางกิตกาติยานีก็ ก็ไปฟังธรรม พระโสนะก็แสดงธรรมนะ อย่างไพเราะ แล้วก็ อย่างลึกซึ้ง ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงทีเดียวนะ จนดึก มันก็มีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยรู้ว่าชาวบ้านจะไปฟังธรรม ก็เลยฉวยโอกาสเนี่ย นะไปขึ้นบ้าน นางกาติยานีในขณะที่ นางกาติยานีไปฟังธรรม โจรนี่ก็มีหลายคนนะ ตามเรื่องก็ว่าเป็นร้อยเลยแหละ นะไปขึ้นบ้านแล้วก็ลักทรัพย์เอาขนทรัพย์สมบัติไป ส่วนหัวหน้าโจรเนี่ยก็คอยดัก คอยเฝ้า นางกาติยานีเอาไว้อยู่ข้างนอกศาลา เพื่อว่าถ้าเกิดนางกาติยานีเนี่ยเกิด ไหวตัวหรือว่าเกิด รู้ข่าว แล้วก็จะมารักษาปกป้องทรัพย์ หัวหน้าโจรก็จะจัดการฆ่าเสียเลย นะ เพื่อให้แผนการตัวเองสำเร็จ ในระหว่างที่มีการขนทรัพย์เนี่ยนะ คนใช้หรือนางทาสีเนี่ยก็รู้ข่าวนะ อยู่ในเหตุการณ์ก็คง ไม่กล้าไปขัดขวางโดยตรงเพราะว่าโจรเยอะก็เลย หนีไปแอบไปบอกนางกาติยานีระหว่างที่กำลังฟังธรรมอยู่ ว่ามีโจรมาลักทรัพย์แล้ว นางเกียกาติยานีได้ยินนะก็ ไม่สนใจนะ บอกว่าอย่ามารบกวนฉันนะฉันกำลังฟังธรรมนะ โจรมันจะขนก็ขนไปนะ นะ เพราะว่าการฟังธรรมนี่มันเป็นโอกาสสำคัญมาก นางกาติยานีไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ หวงทรัพย์นะก็มีความห่วงใยทรัพย์นะแต่ เห็นว่า ตอนนี้เนี่ยธรรมะเนี่ยนะ การฟังธรรมเป็นโอกาสที่ฟังได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยขอฟังธรรมก่อน ส่วนทรัพย์นี่มันจะจะหายไปยังไงก็ ก็ช่างมันนะ จึงปราม ปรามนางทาสีว่าอย่ามารบกวนฉันนะฉันกำลังฟังธรรมโจรมันจะขนทรัพย์ก็ช่างมัน หัวหน้าโจรได้ฟังก็ประหลาดใจนะทีแรกคิดว่านางกาติยานีเนี่ยจะผุนผันไป ไป ปกป้องรักษาทรัพย์นะ แต่กลับไม่สนใจเพราะเห็นแก่ธรรมะ ในแง่หนึ่งก็เกิดความ แปลกใจว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย ไม่เหมือนใครนะ อีกด้านหนึ่งก็รู้สึกว่าธรรมะนี่มันคงจะมีความสำคัญมากนะถึงขนาดนางกาติยานีเนี่ยกล้าที่จะ ยอมที่จะสละทรัพย์นะเพื่อธรรมะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ เมื่อ เมื่อนางกาติยานีนะฟังธรรมจบเนี่ย นะ หัวหน้าโจรก็เลยเข้าไปหา แล้วก็ แสดงตัวว่าเนี่ยเป็นใคร แล้วก็สนใจอยากจะรู้ว่าทำไม นะนางเนี่ยถึง นะยอมสละทรัพย์นะเพื่อธรรมะ สุดท้ายเรื่องนี้ก็ลงเอยด้วยว่าหัวหน้าโจรนี่ก็บอกให้ลูกน้องนี่เอาทรัพย์สมบัติไปคืน แล้วก็ หัวหน้าโจรนี่ก็ถึงกับนะ มาบวชนะ มาบวชนะเพราะว่าเกิดศรัทธาในธรรมนะของ พระพุทธเจ้านะที่พระโสนะได้แสดง และในสุดเนี่ย ทั้งหัวหน้าโจรที่บวชพระแล้วก็ลูกน้องซึ่งบวชพระเหมือนกันเนี่ยในสุดก็บรรลุธรรมนะ เป็นพระอรหันต์ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่จะมาเล่าเพื่อชี้เห็นว่า ในทางพุทธศาสนาเนี่ยแม้ถือว่าทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่ควรจะใช้ นะ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเลือกระหว่าง ทรัพย์กับธรรมะเนี่ย ก็ควรที่จะสละทรัพย์เพื่อธรรมะนะ แต่คนทุกวันนี้เนี่ยนะ เห็นตรงข้ามนะคือ พอมีทรัพย์มากก็ยึดติดในทรัพย์ แล้วก็เห็นว่า ทรัพย์มีคุณค่ามากกว่าธรรมะ ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนางกาติยานีเนี่ยเชื่อว่าเกือบจะร้อยทั้งร้อยคงจะ ไม่เอาแล้วธรรมะไม่ฟังแล้ว คงจะรีบผุนผันไป ไป ไปรักษาทรัพย์นะซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงตายเพราะว่าหัวหน้าโจรนี่ นะรอแล้วนะรอที่จะ จัดการนะถ้าเกิดว่ากระตกกระตากไป ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็เรียกว่าธรรมะก็ไม่ได้ทรัพย์ก็ไม่มีโอกาสเพราะตายซะก่อน นะ แต่นางกาติยานีเป็นคนฉลาดนะเมื่อถึงเวลาต้องเลือกก็เลือกธรรมะมากกว่าทรัพย์ คนเราเนี่ยมันก็ มันก็จะมีโอกาสบ่อยครั้งที่ต้องเลือกนะระหว่างธรรมะกับทรัพย์เนี่ย อาจจะไม่ใช่ในสถานการณ์แบบเดียวกับนางกาติยานี แต่ตัวอย่างง่ายๆคือว่า เห็น เห็นเงินเห็นทอง ของคนเนี่ยนะ มันวางอยู่บนโต๊ะ เงินนี่หลายหมื่น อาจจะเป็นทองนะหลายบาท นะ หรือว่า ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนี้แค่โทรศัพท์เนี่ย เห็นมันวางอยู่บนโต๊ะ นะ หรือว่าวางอยู่ ในที่ที่ไม่มีเจ้าของ หลายคนเนี่ยก็จะเลือกนะ เลือก ที่จะเอาทรัพย์เหล่านั้น คือขโมยนั่นแหละ ทั้งที่รู้ว่าขโมยเนี่ยนะมันผิดศีล นะ แต่ไม่สนใจแล้วศีลเสริงนะ กูจะเอาอ่ะ นะคนคนจำนวนมากเป็นอย่างนั้นนะเลือกทรัพย์มากกว่า มากกว่าธรรมะ บางทีมีสมบัติของส่วนรวมเห็นอยู่ใกล้ตัว นะ มีสมบัติของวัดนะ อยู่ใกล้ๆไม่มีใครอยู่เห็นก็หยิบไป นะ ก็รู้นะว่ามันบาปนะแต่ก็ทำเอากลับบ้าน เอาติดตัวไป อันนี้ก็เรียกว่าเลือกทรัพย์มากกว่าธรรมะนะ หรือบางทีทำงานอยู่มีโอกาสที่จะได้ ได้เงิน มีโอกาสที่จะโกง มีโอกาสที่จะคอร์รัปชัน บางที เป็นข้าราชการหรือพนักงานก็ติดต่อ กับพ่อค้าเขาจะให้เงินใต้โต๊ะ นะ ก็เอา นะ ก็รู้นะว่าผิดศีลรู้ว่ามันบาปก็ยังทำอย่างนี้เรียกว่า เลือกทรัพย์มากกว่าธรรมะนะ สมัยนี้เนี่ยมันมี โอกาสนะที่ยั่วยุให้คนเนี่ย นะทำผิดศีลมากทีเดียว มันมีตลอดเวลา นะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็ เลือกที่จะเอา นะ ผิด ผิดศีลผิดธรรมนะ เพราะว่าเห็นแก่ทรัพย์นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนฉลาดเนี่ยนะ ก็จะเลือกธรรมะ มากกว่าทรัพย์ เห็นของมันอยู่ตรงหน้า มันยั่วยวนใจไงก็ไม่เอา เพราะรู้ว่าไม่คุ้มนะคนฉลาดจะรู้ว่าไม่คุ้ม <coughs> เอาไปแล้วเนี่ย นะ ตำรวจจับได้หรือว่าเจ้าทรัพย์เนี่ยรู้ นะ ก็อาจจะติดคุก นะ หรือถึงไม่ติดคุกนะมันก็เสียชื่อ ทำให้เขารู้ว่าเป็นคนที่ทำให้คนรู้ว่าเป็นคนที่ไม่ไว้ใจไม่ได้ ต่อไปจะทำมาหากินจะติดต่อใครคนก็ไม่ไว้ใจ อาจจะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยก็ได้ไม่คุ้มเลยนะเอาไป เอาไปสามหมื่นสี่หมื่นหรือเอาไปเป็นแสน นะแต่ว่าลงเอยด้วยการที่ติดคุกเงินก็ ก็ต้องคืนเข้าไป หรือไม่ติดคุกก็เสียหน้าเสียชื่อนะ และมีหนำซ้ำยังมีอาจจะมี นรกรออยู่ข้างหน้าก็ได้ นะ ถึงแม้จะไม่มีใครรู้ ตำรวจจับไม่ได้ เจ้าทรัพย์ก็ หาดมกลิ่นไม่เจอนะแต่ว่า ก็เจอนรกในภพหน้าที่จริงนรกอาจจะเกิดขึ้นในขณะที่ยังไม่ตายก็ได้ เกิดความร้อนเดือดเนื้อร้อนใจนะ เกิดความหวาดกลัวเกิดความระแวงว่า เจ้าทรัพย์ก็จะรู้ตำรวจจะจับ ได้เงินแต่ว่านอนไม่เป็นสุขนะ อันนี้เราไม่คุ้มเลยนะ เพราะว่าผิดธรรมผิดศีล ยิ่งเงินเอาไปนี่ไม่กี่บาทเนี่ยโอ้ยิ่ง ไม่คุ้มเลย นะ หรือบางทียืมเงินเข้าไป ยืมเงินไปแล้ว นะทีแรกก็ตั้งใจจะคืนแต่ว่าตอนหลัง เสียดายนะ ก็อมเอาไว้ไม่คืนนะภาษาชาวบ้านเรียกว่าชักดาบ อันนี้ก็เรียกว่าเลือกทรัพย์มากกว่าธรรมะ นะเพราะว่าถ้าเป็นคนที่มีสัจจะมีศีลก็ต้องคืน ตอนที่ยืมเงินไปก็รับปากเป็นมั่นเป็นหมอว่าฉันจะคืนจะคืน นะ เสร็จแล้วพอได้มาก็ กลับเสียดายนะ หาเงินมาได้ก็ไม่อยากคืน คนอย่างนี้ก็เรียกเป็นคนโง่นะเพราะว่าเมื่อเลือกทรัพย์มากกว่าธรรมะเนี่ย มันก็ต้องชดใช้นะ ต้องรับกรรม เช่นไม่มีความน่าเชื่อถือนะเป็นคนที่ คนไม่ไว้ใจนะคำพูดไม่น่าเชื่อถือต่อไปจะยืมเงินใคร ก็ยาก บางทีจะขอความช่วยจากใครเขาก็ไม่ไม่ช่วยเพราะเห็นว่า เป็นคนที่ ไม่มีสัจจะนะ และเงินที่เอาไปเนี่ยนะ มันต้องชดใช้นะ ไม่อาจจะไม่ชดใช้ในชาตินี้อาจจะชดใช้ในชาติหน้า ยืมไป ร้อยบาทยืมไปพันบาท แต่พอชดใช้เนี่ย มันหลายเท่านะ อาจจะชดใช้ในชาตินี้ก็ได้เช่นยืมเงินไป เสร็จแล้วตัวเองเนี่ยบ้านก็ถูกขโมยบางที ถูกยึดรถนะ โอ้รถนี่มันหลายแสนนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นผลจากการที่ต้องใช้กรรมเพราะว่าไป ลักทรัพย์หรือว่าไปชักดาบเอาไว้นะ มาคิดดูไม่คุ้มเลย คือถ้าถ้าหากว่า ทำผิดทำแล้วเนี่ยนะมันต้องเกิดวิบาก นะ เราต้องชดใช้มากกว่า เงินที่ตัวเองขโมยไปหรือลักเอาไป หรือว่าชักดาบไปนี่หลายเท่าทีเดียวคนไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะ คิดแต่เรื่องว่า ประโยชน์เฉพาะหน้าว่าเออได้ของฟรีนะ งั้นคนฉลาดจริงเนี่ยนะเขาจะ เมื่อจะต้องเลือกระหว่างธรรมะนะกับทรัพย์เนี่ยเขาจะเลือกธรรมะ นะ ก็จะไม่เลือกทรัพย์โดยทิ้งธรรมะไปเพราะรู้ว่า มันจะเกิดผลเสียตามมามากมายนะ และในสุดก็ต้องชดใช้ด้วยด้วยทรัพย์ด้วยเงินที่มากกว่าไอ้ที่ได้มาหลายเท่า นะ แล้วก็อาจจะตามไปชดใช้นี่นะถึงชาติหน้าก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็แม้ว่าทรัพย์มันจะมีประโยชน์นะแต่ว่า เราก็อย่า อย่าถึงกับนะติดในทรัพย์นะจนกระทั่ง เลือกทรัพย์ แล้วก็ทิ้งธรรมะไป เอาละเช้านี้ก็พูดกันเท่านี้อ่ะ